ZTV.
ช่วงนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมอร่อยๆกันที่ฐอฐานคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับร้านอาหารครูสายทิพย์ค่ะ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเมนูของเขาเนี่ยนะคะ เป็นเมนูขนมหวานแบบโฮมเมดเบเกอรี่ต่างๆนี่ทำเองหมดนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูน้ำหลากหลายเมนู และบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ indoor ที่เอ๊นั่งอยู่ตรงนี้ก็ร่มเย็นมากๆ และด้านนอกค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าใจกลางลาดพร้าวจะมีร้านอาหารที่มีบริเวณ มีเป็นน้ำพุนะคะ มีลำธารนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ๆ มีมุมให้คุณผู้ชมถ่ายรูปเช็คอินหลากหลายมุมเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะ เอ๊จะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมด้วยอย่างแรกนะคะ ชื่อเพราะมากๆค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าเปรมสุขค่ะ เป็นขนมปังนะคะ จิ้มกับสังขยา3แบบนะคะ เป็นชาไทยใบเตยตาลโตนดมาลองชิมเลยค่ะ ชื่อเพราะนะคะ รสชาติก็ดีสมชื่อค่ะ เพราะว่าตาลโตนดค่ะคุณผู้ชมหอมไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบเลยละค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูเค้กบ้างนะคะ นี่ค่ะเป็นเค้กแมคคาเดเมียค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูกาแฟค่ะคุณผู้ชม แต่จะเป็นกาแฟแบบไม่ได้กาแฟมากเกินไปนะคะ คุณผู้ชมที่ไม่ชอบทานกาแฟก็ทานได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นกลิ่นหอมของกาแฟ แล้วก็มีรสชาติอ่อนๆค่ะ แมคคาเดเมียก็มันแบบว่า อันนี้เป็นเมนูของหวานที่ไม่หวานเลี่ยนมากจนเกินไปค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูเครื่องดื่มบ้างนะคะ นั่นก็คือฐอฐานนะคะ จะเป็นมอคค่านะคะคุณผู้ชม แต่เป็นมอคค่าสูตรพิเศษของทางร้าน หอมค่ะคุณผู้ชม กลิ่นกาแฟนี่แบบลอยมาเตะจมูกเลย หอมมากๆค่ะ แล้วก็หวานกำลังดีค่ะคุณผู้ชม ทั้งเมนูเครื่องดื่มและของหวานที่นี่จะเป็นหวานแบบไม่มากเกินไปค่ะ สามารถทานหมดได้ทั้งแก้วเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายนะคะเป็นเมนูน้ำปั่นบ้างนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ ด้านในก็จะมีแบบกรุบๆกรอบๆนะคะ อันนี้เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบเลยละค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆนะคะ รวมถึงเมนูเครื่องดื่มของหวานแบบนี้นะคะ เป็นโฮมเมดทุกอย่างเลยนะคะ ภายใต้บรรยากาศต้องเรียกว่ามาที่นี่นะคะ ได้ความร่มรื่นมากๆ หายากมากๆกับคาเฟ่สไตล์แบบนี้ในใจกลางกรุงเทพ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ กับที่นี่นะคะฐอฐานคาเฟ่รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และการเดินทางหาไม่ยากค่ะ เพราะว่าร้านตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว 71 นะคะ คุณผู้ชมตรงเข้ามา ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับนาคนิวาสซอย 5 รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ